ก็เปียกพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนยาก ฮ้อนทรายซะก่อน พี่น้อง สิมาเก็บงานพี่น้องมื้อนี้อยู่กลางทุ่งนา เทท่อบ่แล้ว เทเทมันหมดนี่ละเฮาก็ไปซื้อปูนมามื้อเช้านี่ มาเทมันแล้ว สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมือทุกขู่ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ผู้เฒ่า Channel อีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เสาร์วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง มาเลี้ยงงัวพร้อมเริ่มมื้อนี้มาเก็บงานพร้อม มาเก็บงาน แล้วนี่ละซื้อปูนมามื้อเช้านี่ เมื่อคืนกับฝนตก เมื่อคืนนี่ก็ได้ ตกแห้งเติบเด้อพอดีต้นไม้ ใบหญ้า ได้ซื่นได้บานแล้วบัดให้งัวให้ควายได้กิน งัวกะหุ่มอยู่พี่น้องหุ่มลุ่มกินหญ้ากินยูอยู่แล้วนี่ล่ะ นะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้เฒ่าได้เด้อและขอให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วฮอนทรายแต่ก่อนเด้อพี่น้องทรายบ่ได้ซื้อดอกทรายเอาอยู่เลาะนี่ล่ะทรายเป็นเป็นทรายแดงทรายขี้เป็ดพี่น้อง ทรายขี้เป็ดทรายแลบ แต่ว่าใส่ได้พี่น้อง ใส่ได้อยู่ เฮ็ดงานเฮ็ดซ่านก็ได้แต่ว่าต้องฮ้อนแต่ก่อน ฮ้อนแต่ก่อนถือฝน สมัยก่อนใส่
โอ้ย
คนมาเฮ็ดงาน มาเป็นหยังดอกมาพี่ เฮ็ดงานก่อสร้างนำสถานที่ราชการคนที่ คนที่ตรวจทรายแต่ก่อนนะพี่น้อง สิเอาใส่แก้วเอาทรายใส่แก้วแล้วก็เทน้ำลงถ้ามันขุ่นแสดงว่าบ่ผ่าน พี่น้อง เพราะว่ามันมีมีดิน ดีๆ มีดินปนหลายมันเลยขุ่นก็ใส่บ่ได้เพิ่นก็ให้เปลี่ยนใหม่ ทรายล้วนๆสิบ่ขุ่นเนาะพี่น้องเทน้ำใส่แก้วแล้วมันสิใส โอ้ย ฮ้อนยากพี่น้องไอ้บาดมันเปียก หกอยู่เด้ ไปก่อน ฮ้อนแล้วปูนใส่แล้วพี่น้องผสมก่อนบัดนี้ ฮ้อนก็ฮ้อนบ่ได้คักดอกมันเปียก ปกไว้อยู่ น้ำมันอยู่เทิงมันน่ะไปเอาผสมปูนแล้วก่อน เตรียมไว้แล้ว แล้วมื้อนี้ละ ไกลๆนะแล้วมันเห็นคนคนนึงพร้อม ขึ้นฟ้าขึ้นฝนอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้แจ้งวะแจ้งวะอยู่เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดอยู่นี่ มื้อนี้ก็วันพระพร้อมมื้อนี้ก็ได้ นี่ก็วันศีลวันพระพร้อมที่ตกอีกก็บ่จักตอนบ่ายตอนแลง เดี๋ยวพี่น้องไปเอาน้ำก่อน โอ้ยหล่อๆอย่างนี้เลย ไปเอาน้ำพี่น้องไปเอาน้ำ มารถไหลแล้ว เป็นงานกลางทงมันมีน้ำบ่ได้แล้ว มาน้ำไปก่อน โอ้ เฮ็ดยากลำบากผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มาน้ำก่อน เฮ้ยมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว มาน้ำไปแล้วพี่น้องเอ้ยเช้าเมื่อจะเข้าก่อน ยังบ่หลายกันแล้วแล้ว งัวก็ได้ ยังงัวไปพร้อม มันข้าฝนตกมันเหลือบ่แล้ว ข้าฝนตกเหรือบ่แล้วภูเขาวิวเก่าวิวเดิมพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนตกแห้งอยู่เมื่อคืนน้ำโมโหคือมือคือมือที่แรก ตกบ่โดนประมาณชั่วโมงนึงนี่ล่ะบาดค่อยบาดแห้ง นี่ล่ะวิวทิวทัศน์ทรงไฮ่ทงหน้าก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่หลาย หมดแล้ว หมดแล้วหินพี่น้องเอ้ย หมดหลายเจ็ดแล้ว บ่พอกับผมใส่ท่านละ เฮ็ดลงก่อน อืมมาเป็นตะพ่อแน่นอนเนาะ อืม ครับแล้วกัน แล้วข้างหนึงแหละพี่น้อง แล้วข้างหนึงแล้วจักสิว่าบ่พอปูนก็ได้ปัน เลยไปเอาทรายมาสมอีกก้อนนึงอีกข้างหนึงเฮ็ดให้มันพอ ยังข้างนี้เฮ็ดมันพอ งัวก็ได้ งัวก็กินแล้วนี่ละอ้อมแอมนี่แหละ งัวน้อยน่ะขึ้นเทิงโคกแล้ว งัวน้อยนะ แล้วแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ยังก็บ่หลายดอก ปูนบ่พออยู่คู่หนึงเดี๋ยวต้องไปหามาใส่ ปูนหมดทรายหินมันหมดมันเลยเปลืองปูน เงินก็แก้แบบได้แล้ว เหลือนิดเดียว นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปของผู้เฒ่าเด้อให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ